ยินดีต้อนรับกลับมาที่ MAS Auto Garage วันนี้เราจะพาคุณไปเจาะลึกเฮลิคอปเตอร์จู่โจมที่ทรงพลังและถูกพูดถึงมากที่สุดลำหนึ่งของโลก นั่นก็คือ Mi สามสิบห้า เอ็ม และเราจะมาดูกันว่ามันทำผลงานได้ดีแค่ไหน รีวิวจากหลายแหล่งมองอย่างไร และที่สำคัญที่สุดคือราคาและความคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์รุ่นอื่นๆ โดยเฉพาะหากนำมาพิจารณาในบริบทของประเทศไทยที่กำลังพัฒนาขีดความสามารถด้านกองทัพ Mi สามสิบห้า เอ็ม เป็นเฮลิคอปเตอร์โจมตีที่ผลิตในรัสเซียโดย Mil Moscow Helicopter Plant ถูกออกแบบมาเพื่อทำหน้าที่ทั้งโจมตีและลำเลียงกำลังพล ความสามารถสองด้านนี้ทำให้มันแตกต่างจากเฮลิคอปเตอร์ตะวันตกหลายรุ่นที่มักจะเน้นเฉพาะภารกิจโจมตี จุดเด่นของ Mi สามสิบห้า เอ็ม คือมันสามารถบรรทุกกำลังพลอาวุธและยุทโธปกรณ์หนักได้จึงเป็นเหมือนเครื่องจักรสารพัดประโยชน์ในด้านโครงสร้างลำตัวถูกปรับให้ทันสมัยน้ำหนักเบาลงแต่แข็งแรงขึ้นพร้อมด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ภายในที่อัปเกรดให้สามารถรับมือกับสถานการณ์รบสมัยใหม่ได้ เฮลิคอปเตอร์รุ่นนี้ยังติดตั้งระบบมองกลางคืน ระบบอินฟราเรดตรวจจับความร้อนและสามารถปฏิบัติการได้ทุกสภาพอากาศ ทั้งกลางวันและกลางคืน ในแง่ของสมรรถนะ Mi สามสิบห้า เอ็ม ใช้เครื่องยนต์ วี เค สองห้าศูนย์ศูนย์ จำนวน สอง เครื่องแต่ละเครื่องให้กำลังมากกว่า สองพันสองร้อย แรงม้าทำให้สามารถบินได้ด้วยความเร็วสูงสุดประมาณ สามร้อยสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งถือว่าเร็วมากเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์โจมตีขนาดใหญ่ ระยะปฏิบัติการต่อการเติมเชื้อเพลิงหนึ่งครั้งอยู่ที่ราว สี่ร้อยห้าสิบ กิโลเมตร และสามารถขยายได้เมื่อมีถังเชื้อเพลิงเสริมอีกทั้งยังบินได้สูงสุดถึง ห้าพันสี่ร้อย เมตร จึงเหมาะสำหรับภูมิประเทศที่เป็นภูเขาสูงแบบในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ รวมถึงบริเวณภาคเหนือของประเทศไทย ด้านอาวุธถือเป็นหัวใจสำคัญที่ทำให้ Mi สามสิบห้า เอ็ม น่ากลัวมันติดตั้งปืนใหญ่อัตโนมัติคู่ขนาด ยี่สิบสาม มิลลิเมตรที่ด้านข้างลำตัวและสามารถบรรทุกอาวุธได้หลายชนิดทั้งจรวดนำวิถีต่อต้านรถถังอาตาก้าจรวดไร้นำวิถีลูกระเบิดรวมถึงจรวดอากาศสู่อากาศสำหรับป้องกันตัวเองจากเฮลิคอปเตอร์หรือเครื่องบินข้าศึก ทำให้ Mi สามสิบห้า เอ็ม สามารถทำหน้าที่ได้ทั้งล่ารถถัง สนับสนุนภาคพื้นดินระยะใกล้และแม้กระทั่งต่อต้านเฮลิคอปเตอร์ของศัตรูได้นอกจากนี้ยังสามารถบรรทุกทหารติดอาวุธเต็มรูปแบบได้ถึง แปด นายเปลี่ยนจากเฮลิคอปเตอร์โจมตีธรรมดาให้กลายเป็นยานลำเลียงพร้อมอาวุธครบมือ หากมองในมุมประเทศไทยกองทัพไทยกำลังพัฒนาและปรับปรุงกำลังทางอากาศและการบินทหารบกอยู่แล้ว โดยไทยเองมีการใช้เฮลิคอปเตอร์ เอ็ม ไอ สิบเจ็ด อยู่ในประจำการการพิจารณา Mi-35M จึงถือเป็นตัวเลือกที่เข้ากันได้ในด้านการซ่อมบำรุงและโลจิสติกส์สำหรับประเทศไทยการมีเฮลิคอปเตอร์โจมตีและลำเลียงแบบ Mi สามสิบห้า เอ็ม จะช่วยเพิ่มศักยภาพทั้งด้านรุกและรับในเวลาเดียวกัน ท่ามกลางความท้าทายด้านความมั่นคงในภูมิภาค ตั้งแต่ความขัดแย้งชายแดนไปจนถึงข้อพิพาททางทะเล เฮลิคอปเตอร์อเนกประสงค์เช่นนี้จะทำให้ไทยมีความได้เปรียบในเชิงยุทธวิธี ในด้านความอยู่รอด Mi สามสิบห้า เอ็ม มีเกราะป้องกันห้องนักบินและส่วนสำคัญของตัวเครื่องทำให้ต้านทานกระสุนปืนเล็กไปจนถึงขนาดกลางได้ ห้องนักบินเสริมเกราะกระจกกันกระสุน ทำให้โอกาสรอดชีวิตสูงขึ้นในภารกิจเสี่ยง นอกจากนี้ยังมีระบบป้องกันตนเอง เช่นเครื่องปล่อยแสงแฟลร์และแชฟอร์เพื่อต้านขีปนาวุธนำวิถี สำหรับประเทศไทยที่มีความเสี่ยงจากการก่อความไม่สงบหรือปัญหาความมั่นคงชายแดน เฮลิคอปเตอร์ที่ทนทานและสามารถป้องกันตัวเองได้แบบนี้ถือว่ามีค่ามาก ประเด็นราคาก็สำคัญเฮลิคอปเตอร์โจมตีจากรัสเซียอย่าง Mi สามสิบห้า เอ็ม ถูกมองว่าคุ้มค่าเมื่อเทียบกับเฮลิคอปเตอร์ตะวันตก เช่น เอ เอช หกสิบสี่ Apache ที่มีราคาสูงกว่า สามสิบห้าถึงสี่สิบ ล้านดอลลาร์ต่อเครื่องในขณะที่ Mi สามสิบห้า เอ็ม มีราคาอยู่ราว สิบแปดถึงยี่สิบ ล้านดอลลาร์ขึ้นอยู่กับแพ็กเกจการฝึกและการสนับสนุน ซึ่งถูกกว่าครึ่งหนึ่งเมื่อพิจารณาถึงงบประมาณด้านกลาโหมของไทยที่ต้องจัดสรรอย่างรอบคอบ การเลือก Mi สามสิบห้า เอ็ม จึงเป็นตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง อีกจุดที่สำคัญคือการบำรุงรักษา เฮลิคอปเตอร์รัสเซียขึ้นชื่อเรื่องความทนทานและซ่อมบำรุงง่ายในสภาพแวดล้อมที่โหดร้าย แตกต่างจากบางรุ่นตะวันตกที่ต้องใช้ระบบซับซ้อนมาก การที่หลายประเทศในแอฟริกาเอเชียและลาตินอเมริกาเลือกใช้ก็เพราะเหตุนี้ สำหรับประเทศไทยที่ต้องปฏิบัติการในพื้นที่ห่างไกลหรือป่าดงดิบ การมีเฮลิคอปเตอร์ที่บำรุงรักษาง่ายถือเป็นข้อได้เปรียบอย่างมาก อย่างไรก็ตามมันก็มีข้อวิจารณ์ critic บางคนมองว่าแม้ Mi สามสิบห้า เอ็ม จะทรงพลังและอเนกประสงค์แต่เทคโนโลยียังตามหลังตะวันตกอยู่บ้าง โดยเฉพาะระบบตรวจจับและเล็งเป้า ที่แม้จะได้รับการปรับปรุงแต่ก็ยังไม่ซับซ้อนเท่ากับ Apache ที่ขึ้นชื่อว่ามีระบบเซ็นเซอร์ที่ดีที่สุด อีกทั้งลำตัวที่ใหญ่และทึกทักกว่าก็ทำให้เป็นเป้าขนาดใหญ่ ถึงแม้เกราะจะหนาแต่ก็ไม่ได้คล่องแคล่วหรือพรางตัวเท่าเฮลิคอปเตอร์ขนาดเล็ก สำหรับไทยจึงต้องชั่งน้ำหนักระหว่างการซื้ออาวุธตะวันตกที่ทันสมัยกว่ากับความคุ้มค่าของเฮลิคอปเตอร์รัสเซีย ในแง่การปฏิบัติจริง Mi สามสิบห้า เอ็ม ได้ถูกใช้ในสนามรบจริงเช่นในซีเรียซึ่งรัสเซียส่งเข้าไปร่วมปฏิบัติการ ผลลัพธ์จากภาคสนามรายงานว่าเครื่องรุ่นนี้เชื่อถือได้ ทนทานและมีประสิทธิภาพทั้งในสภาพแวดล้อมเมืองและชนบท ความสามารถในการยิงสนับสนุนและลำเลียงทหารในเวลาเดียวกันถือว่ามีประโยชน์อย่างยิ่งสำหรับภารกิจที่ต้องการความยืดหยุ่น ข้อมูลเหล่านี้ถือเป็นหลักฐานชัดเจนถึงสมรรถนะของมันในสนามรบจริง สำหรับประเทศไทยข้อมูลเหล่านี้ยืนยันได้ว่า Mi สามสิบห้า เอ็ม เป็นเครื่องที่ผ่านการพิสูจน์แล้ว หากมองเชิงยุทธศาสตร์ไทยมีประวัติในการจัดหายุทโธปกรณ์ทั้งจากอเมริกาและรัสเซีย การซื้อ Mi สามสิบห้า เอ็ม อาจเพิ่มการพึ่งพารัสเซียมากขึ้น แต่ก็ช่วยเสริมกำลังทางอากาศได้ในราคาที่ถูกกว่าและรวดเร็วกว่า ในแง่อนาคต Mi สามสิบห้า เอ็ม ยังได้รับการสนับสนุนและอัปเกรดอย่างต่อเนื่องจากรัสเซีย ไม่ว่าจะเป็นระบบอาวุธหรืออิเล็กทรอนิกส์ ทำให้หากไทยเลือกลงทุนก็ไม่ใช่เพียงระยะสั้น แต่ยังเป็นสินทรัพย์ที่มีการพัฒนาในระยะยาวได้ เมื่อประเมินโดยรวม Mi สามสิบห้า เอ็ม คือเฮลิคอปเตอร์ที่ทรงพลังอเนกประสงค์และคุ้มค่ามันรวมความสามารถโจมตีและลำเลียงไว้ในลำเดียว สำหรับประเทศไทยคำถามไม่ได้อยู่ที่ว่ามันเก่งพอไหม แต่คือมันเข้ากับยุทธศาสตร์ระยะยาวหรือไม่ และสอดคล้องกับการเมืองระหว่างประเทศหรือเปล่า สรุปแล้ว Mi สามสิบห้า เอ็ม ไม่ใช่แค่เฮลิคอปเตอร์ธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของแนวคิดด้านการบินทหารของรัสเซีย แข็งแรง อเนกประสงค์ และร้ายกาจสำหรับไทยที่กำลังพัฒนากองทัพการรีวิวด้านสมรรถนะและราคาแสดงให้เห็นว่ามันอาจเป็นทางเลือกที่คุ้มค่าแม้ว่าอาจจะไม่ได้ทันสมัยที่สุดในทุกด้านเมื่อเทียบกับ Apache แต่ด้วยความสมดุลระหว่างอาวุธการลำเลียงความทนทานและราคาที่ไม่แพงทำให้ Mi สามสิบห้า เอ็ม เป็นหนึ่งในตัวเลือกที่น่าสนใจอย่างยิ่ง